สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ หรือแอดมินเปียก <laughs> ว่ามันทันสมัยคือศัพท์วัยรุ่นเนี่ยจักหน่อย มื้อนี้ ผมได้มาถ่ายทำ อยู่โรงเก็บรถ รถไถน้อย จ้าวแรดดงครับ นะ ใกล้แล้วล่ะครับจักหน่อยก็ได้ลงให้ลงหน้าครับ นะ ได้ทำหน้าที่แล้ว ฮอดเมษาพฤษภานี่ก็สิได้ ทำหน้าที่ของ เจ้ารถไถน้อย จ้าวแรดดงล่ะครับ ความสวยงามความได้หุ่น นะ แล้วก็ ทำให้ทำหน้าได้จริง ตลอด หนึ่งปีที่ผ่านมาครับทางร้าน พ่อใหญ่ฉลองนี่ เปิดตัว รถไถน้อยจ้าวแรดดงมากอะเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆครับ ปรากฏว่าได้รับความนิยม นะ จาก ท่านผู้ชม ทางช่องของผมนี่แหละ ช่องพ่อใหญ่เปียกนี่แหละ sanguan kullawong นี่ ได้มาสนับสนุน นะได้ชมคลิปที่ผมลงไป ก็ได้พากัน นำรถไถน้อย นะครับ เดินตามเฮานี่ มาให้ทางสร้างนี่ ดัดแปลงครับ นะ ซึ่งราคาดัดแปลงเนี่ยทั้งร้านเพิ่นก็เอา ก็มีสองราคาครับ มีหกหมื่น คือตัวธรรมดา แล้วก็มีเจ็ดหมื่น ก็คือตัวท็อป ตัวท็อปมันเป็นยังไงล่ะพ่อใหญ่เปียกนี่ คือขั้นตัวนี้แหละครับขั้นนี้แหละ ขั้นต้นแบบนี้ครับ นี่ขั้นต้นแบบ นะ ผู้ใดเอามาเฮ็ดก็สิคือขั้นนี้ สวยงามครับ นะ บ้านนี้ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนี่ จ้าวแรดดงนะครับรถไถน้อยดัดแปลง จากรถไถนั่งขับก็จากเดินรถไถเดินตามโอ้ขอโทษมาเป็นรถไถนั่งขับนี่ แต่ท่านนี่มีโลโก้อยู่ครับ ท่านได้เห็นโลโก้ใส่จักเทียอยู่ นะครับ มือนี้เป็นมือสันวันดี ก็เลย ได้ติด สติกเกอร์ นะครับ ยี่ห้อ หรือแบรนด์ หรือโลโก้แล้วแต่สิเอิ้นล่ะครับ นี่แหละครับ รถไถน้อยเจ้าแรดดงครับ งามบ่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ แฮนด์เมคคักๆล่ะครับนี่ นี่ยกคางค้นขึ้น ทางซ้ายมือครับ อ่า มันสิอยู่บังบังบังสายพาน อ่าทางขึ้นทางซ้ายมือ นี่ครับ มันก็สิมีตัวแรดดำก็คือแรดดง มันแม่นแรดบ่ล่ะพ่อใหญ่เปียกบ่แม่นงัวกระทิงติ <laughs> แล้วแต่สิเบิ่งเอาอันตัวครับ แฮนด์เมคล้วนๆล่ะครับฝีมือพ่อใหญ่เปียกล่ะนี่ เอาเฮ็ดได้ซ้ำนี่ก็เอาละเพราะเป็นสัญลักษณ์ นะครับก็สิมี สติกเกอร์ แรดสีดำ นะครับ ตัวหนังสือสีน้ำเงิน นะเขียนว่า จ้าวแรดดง งามบ่งามก็ตีติ่งมาในเด้อครับเด้อนะครับ เอา จากที่รับใส่พ่อแม่พี่น้องมาหนึ่งปีเต็ม นะ ไถน้อยจ้าวแรดดงก็มีโลโก้มีแบรนด์ เป็นของเจ้าของเป็นทางการละครับนี่ละครับออกแบบมานะครับ งามบ่งามก็ตีส้มกันมานะครับ รถไถน้อยจ้าวแรดดง นะกำลังได้รับความนิยม นะชื่นชอบ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทางหนองคายโอ้ยโทรมาหลาย ติดตามหลายครับพี่น้องทางร้อยเอ็ด เมื่อวานนี่ก็ประมาณสามสี่คนโทรมาพี่น้องทางร้อยเอ็ดครับ นะ พี่น้องทางอุบล พี่น้องทางบุรีรัมย์ทางปราจีน เชียงรายเชียงใหม่ สกลนคร ยโสธร นะครับ ทางขอนแก่น ทางเชียงยืนขอนแก่น อุดร ทั้งบ้าน ปีละทั้งบ้านเพียก็มีทั้ง บ้านบ่อ ส่วนตำบลหนองบัวทั้งอุดรเฮานี่หลายครับเพิ่นมาฮอดมาถึงกับมี ทั้งเมืองเลยครับขอขอบบุญขอบคุณทั้งเมืองเลยหนองคาย เพิ่นเอารถอัน รถลงให้ลงหน้าขน สอบ ถั่วเหลืองสอบ ข้าวโพดเพิ่นนั่นแหละครับ นะเพิ่นเอามาให้ดัดแปลงโอ้หลายอยู่ครับ เป็นสิบสิบขั้นพุ่นละนะครับ มันอาจสิซ่าแน่นะครับเด้ออ่าเว้ากับพ่อใหญ่หลวงซ่าแน่ มันต้องได้ลื้อได้ตัดออกเบิดสิซ่าแน่ครับแต่ว่าได้อยู่ดอกครับนะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุน มาเยี่ยมมาชม นะครับ ทั้งร้านก็เฮ็ดเป็น มาเฮ็ดอยู่นอกทง เป็นอิสระนะครับ เป็นอิสระ อยากเศร้าย่ามใดก็เศร้าได้นะครับบ่ นะ อยากเศร้าย่ามใดก็เศร้าได้ บ่ได้รบกวน เฮ็ดไปแน่ก็ บ่ได้รบกวน เสียงดังแน่ก็บ่ได้รบกวน เพราะว่าอยู่นอกทง นะครับ เอา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ นะมานำเสนอ โลโก้ หรือแบรนด์ รถไถน้อยจ้าวแรดดง นำเสนอโดย พ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับผู้ใดท่านได้ติดตามก็ ขอให้ติดตาม ในเด้อครับเด้อ ขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ